ไปถ่ายคอนเทนต์สรุปคอนเทนต์วิ่งเข้าหาจริงๆค่ะ วันนี้ทีมงานลิ่วชาลงพื้นที่สอนลูกค้าใจกลางเมืองอีกแล้วขนอุปกรณ์ไปแบบเต็ม
จ้า
max มีทั้งเครื่องซีลวัตถุดิบป้ายตกแต่ง
วัด
เสิร์ฟลูกค้าถึงที่เลย ครั้งแรกที่เห็นร้านของสาขานี้คือแทบกรี๊ดร้านคือน่ารักมาก คุณแชมป์เจ้าของสาขา taste ดีเกินผ่านก็รู้ว่าคือร้านลิ่วชานะเนี่ย
เดิน
อาอาดูร้านกันพอใจแล้ว เรามาดูขั้นตอนการอบรมของสาขานี้กันบ้าง ที่บอกคอนเทนต์เข้าหาเป็นเรื่องจริง ๆ ด้วยความที่ร้านน่ารัก แถมราคาก็เข้าถึงง่าย อบรมยังไม่เสร็จลูกค้าก็เข้าร้านรัวๆแล้ว เนื่องจากเกิดเหตุสุดวิสัยที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าและทีมงาน ทางเราจึงยุติการอบรมและกลับมาสอนให้จบทุกเมนูในวันที่ สอง เพื่อรักษาสิทธิ์ของลูกค้า ทีมงานของเราไม่ปล่อยให้ลอยแพแน่นอน กลับมาสอนแบบเต็มแม็ก ลูกค้าเรียนเสร็จปุ๊บ ก็เปิดร้านรับทรัพย์ได้ทันทีเลย พีกัดสาขาใหม่ สาขา Bravo BKK ร้านตั้งอยู่ชั้น ห้า เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ